Student Assistant เครื่องมือที่จะช่วยให้การเล่นและการเรียนดนตรี สนุกและได้ผลมากขึ้นครับ สวัสดีครับ ผมบูม Pianoaholic ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Student Assistant ว่ามันคืออะไร ใช้ยังไง และเหมาะกับใครครับ Student Assistant เป็นตัวช่วยสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มเรียนดนตรี ผู้ที่มีปัญหาในการอ่านโน้ตและจดจำสัญลักษณ์ต่างๆ จริงๆ แล้วแค่มีหลักจำนิดเดียว สิ่งเหล่านี้ไม่ยากเลยครับ การวาง Student Assistant ไว้เฉยๆบนเปียโน ก็เหมือนกับเราได้ผู้ช่วยคอยเตือนในสิ่งที่เราไม่แน่ใจ สิ่งที่เราหลงลืม รวมไปถึงช่วยให้เราอ่านโน้ตได้เร็วขึ้นด้วยครับ Student Assistant 1 ชุดจะมีทั้งหมด 2 ชิ้น แต่ละชิ้นมี 6 หน้า รวมกันก็จะมีทั้งหมด 12 เรื่องที่แตกต่างกันครับ แต่ทำไมต้องแบ่งเป็น 2 ชุดล่ะ ทำไมไม่ทำชุดเดียวหน้าหลังไปเลย เนื่องจากว่า Pianoaholic เป็นคนสร้างเจ้า Student Assistant นี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเขาก็จะเน้นไปที่กลุ่มคนเล่นเปียโน การเล่นเปียโนเนี่ยใช้ 2 มือ โดยมือขวาในขั้นต้นส่วนมากโน้ตจะอยู่บน treble clef หรือกุญแจโซ และมือซ้ายโน้ตจะอยู่บน bass clef หรือกุญแจฟาครับ ดังนั้นเราสามารถตั้งเซตที่มี bass clef อยู่ทางด้านซ้าย และ treble clef อยู่ทางด้านขวา เพื่อความสะดวกในการอ่านทั้งสองมือพร้อมกันครับ ส่วนเรื่องอื่นๆ เราก็สามารถเปิดดูพร้อมๆกันได้ เช่น เราอยากให้ทางซ้ายช่วยเตือนเราเกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์กำหนดจังหวะ ทางด้านขวาช่วยเตือนเราเกี่ยวกับเรื่องการอ่านโน้ตบน Grand Staff เท่านี้เราก็จะมีผู้ช่วยในการอ่านโน้ตและนับจังหวะไปพร้อมๆกันแล้วครับ และที่ไม่ทำเป็นหน้าหลังเนี่ย ก็เพราะว่าเราจะได้พลิกมันได้ง่ายๆ โดยแทบไม่ต้องลุกออกจากที่นั่งเลยครับ มาดูกันดีกว่าว่า 12 แผ่นมีอะไรบ้าง เริ่มจากเซต A เรียงไปเลยนะครับ Treble clef กุญแจโซ Tempo สัญลักษณ์กำหนดจังหวะ Dynamics เสียงดังเบา Grand Staff โน้ตบนกุญแจโซและกุญแจฟา Major Scale Scale Major Piano Chord Part 1 คอร์ดเปียโนตั้งแต่คอร์ด C ไปจนถึงคอร์ด F ครับ Set B เริ่มจาก Bass Clef กุญแจฟา Notes value สัญลักษณ์กำหนดจังหวะ Articulations รายละเอียดเพิ่มเติมของโน้ต Interval ขั้นคู่ Minor Scale Scale Minor Piano Chord Part 2 คอร์ดเปียโนตั้งแต่ F sharp ไปจนถึง B ครับ Piano chord เนี่ย ถ้าเราเปิดทั้งสองหน้าพร้อมกัน เราก็จะเห็นทั้ง 12 คีย์ครบเลยครับ
Wow!
เจ้า Student Assistant เนี่ยค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดทุกๆ เรื่องสำหรับมือใหม่หัดเล่น ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ นอกจากนี้ก็ยังช่วยผู้ปกครองที่ส่งลูกหลานไปเรียนดนตรี ให้มีความเข้าใจและสื่อสารกับเด็กๆ ได้มากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้พวกเขาซ้อมดนตรีได้ตรงจุด การเล่นและการพัฒนาก็จะเห็นผลได้มากขึ้นครับ ผมได้ลองใช้ Student Assistant ในการสอนออนไลน์ในช่วงโควิดด้วยครับ การสื่อสารกับเด็กๆ ค่อนข้างจะเป็นไปได้อย่างลื่นไหล เด็กๆ สามารถตอบสนองและเข้าใจในสิ่งที่เราอธิบายได้ดีมากๆ เพราะสามารถมองเห็นภาพจาก Student Assistant ได้อย่างชัดเจน และด้วยความที่มันสวยงามน่ารัก เด็กๆ ก็เลยชอบและสนใจที่จะใช้ ทำให้เปลี่ยนความเครียดในการเรียนออนไลน์ เป็นคลาสที่มีความสนุกสนานครับ สำหรับข้อมูลอื่นๆ สามารถติดตามได้ทาง Facebook และเว็บไซต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมซ้อมเปียโนนะครับ สวัสดีครับ